คุณมีสัมผัสพิเศษมากแค่ไหนวันนี้มาทดสอบกันนะ ก่อนเล่นอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการทดสอบนะว่าคุณเนี่ยมีสัมผัสพิเศษมากขนาดไหน หมอมีไพ่สามใบนะ ก็จะเป็นรูปเทียน รูปองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็รูปของพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวหมอจะสับสับไปสับมาสับไปสับมาเนี่ยแหละนะ แล้วให้คุณถ่ายว่าใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามเป็นรูปอะไร ใครที่ถูกทั้งสามใบต้องบอกเลยว่าเซนส์คุณแรงจริง ส่วนคนที่ถูกสองใบพลังงานของเซนส์ของคุณก็ลดหลั่นลงมานะคะ ลองมาเล่นกันดูนะ มาดูกันว่าคุณมีสัมผัสพิเศษมากมายขนาดไหน และมีสัมผัสมากน้อยขนาดไหนนะคะ สับไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค ตั้งจิตเป็นสมาธินะ ตั้งใจอธิษฐานขอสัมผัสเซนส์นะ ขอดูเซนส์ดูพลังงานของตัวเองนะคะอ่ะหนึ่ง สอง และสาม ใบที่หนึ่งคุณคิดว่าเป็นอะไร ใบที่สองคุณคิดว่าเป็นอะไร และใบที่สามคุณคิดว่าเป็นอะไร ตั้งจิตตั้งใจเพ่งไปที่ไพ่นะ แล้วก็ดูว่าใบที่หนึ่ง สอง และสามเป็นรูปอะไร ทวนรูปอีกทีหนึ่งนะ มันมีรูปเทียน รูปองค์พ่อพระพิฆเนศ แล้วก็รูปองค์พระพุทธรูปนะคะ ลองเล่นดูนะ ว่าคุณคิดว่าใบที่หนึ่ง สอง และสามเป็นรูปอะไรกันบ้าง ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วก็ทายดู ใครที่ยังเลือกไม่ได้ยังสับสนนะ ก็กด pause ไว้ก่อน ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว ตัดสินใจได้แล้ว ว่าใบที่หนึ่ง สอง และสามเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาฟังเฉลยกัน ทวนอีกทีนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเซนส์สัมผัส ถ้าคุณถูกหนึ่งใบก็ถือว่ามีเซนส์ในระดับหนึ่ง สองใบ เปอร์เซ็นต์นะ หรือของ เปอร์เซ็นต์ของพลังงาน six sense หรือว่าสัมผัสพิเศษที่มีในตัวคุณก็เพิ่มขึ้น ส่วนใครที่ถูกทั้งสามใบเลยต้องบอกว่าเซนส์คุณแรงเหลือเกินนะคะอ่ะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะ ใครยังตัดสินใจไม่ได้กด pause ส่วนใครที่ตัดสินใจแล้วได้แล้ว มาดูคำเฉลยกันนะ ใบที่หนึ่งค่ะ เป็นรูป รูปเทียนนะ ใครถูกกันบ้างเอ่ย ส่วนคนที่เลือกใบอ่าส่วนใบที่สองเป็นรูป องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ใครถูกสองใบแล้วบ้าง ส่วนใบที่สามค่ะ เป็นรูป องค์พระพุทธรูป ใครถูกกี่ใบ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะว่าเซนส์ของคุณแรงขนาดไหน